นี่ก็คือเหตุการณ์จริงสดสดร้อนๆขณะที่กำลังเข้าเวร ดูนะครับมาฟังกันว่าชายวิกลจริตพูดอะไรกับคุณตำรวจคนนี้ขณะที่เข้าเวร สวัสดีครับ สถานีตำรวจภูธรเสลภูมิผมดาบตำรวจนิธิรับสายครับ ฮัลโหล ฮะ โทรจากไหนครับเนี่ย นวดหลัง <laughs> ไม่เอา ไม่เจ็บไม่เจ็บก็ปวดอยู่ ปวดหลังอ่ะจะขายอะไรอ่ะ ฮะ เอาแล้วไอ้อะไรนะว่าเมื่อกี้โทรมาอะไรจะจะจะซื้ออะไรนะ เห็นว่าจะซื้ออะไรจะซื้ออะไร ฮะ กางเกงใน มี ฮะ มีมี เดี๋ยวกี่ตัว สองตัวให้ไปส่งที่ไหน มีมีมีให้ไปส่งที่ไหน บ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่ ฮะ สี่สิบห้า ถูกถูกถูกเดี๋ยวให้ไปส่ง ให้เคอรี่ไปส่ง จ่ายปลายทางเนาะ ได้ได้ได้บ้านอยู่ไหนนะชื่ออะไรนะให้ไปส่งชื่ออะไร จิตรกร อ่า โทรมากี่ครั้งแล้วเนี่ยได้ยินได้ยิน โทรมากี่ครั้งละวันนี้ ห้าห้าครั้ง เออเป็น เป็นหมอนวด แล้วก็อยากซื้อกางเกงใน เออแล้วอะไรอีกทีเนี้ย หืม แล้วจะซื้ออะไรอีกเดี๋ยวจะไปฝาก ซื้อหมากอีก เออ แล้วรู้จักไหมไอ้นี่โทรมานี่รู้จักไหม ฮะ รู้ รู้ว่าโทรมาหาใครรู้จักไหม อ่ารู้รู้ว่าโทรมาหาตำรวจ เนาะ <laughs> เออ หนึ่ง จะเอาหมากกับกางเกงใน เออแล้วไปส่งชื่อจิตรกร อยู่แถวไหน ฮะ บ้านอยู่แถวไหนเนี่ย เออจะไปส่งนี่แหละบ้านอยู่แถวไหน ฮะ เดี๋ยวจะไปส่งเลยบ้านอยู่แถวไหน ซื้อไว้แล้ว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล พอดีพอดีเดี๋ยวไปส่งบ้านเลขที่อยู่ไหนบ้านเลขที่สี่สิบห้าครับ
ครับ วันนี้ส่งพัสดุคุณวราพรครับ
อ่าเป็นอย่างไรได้ยินได้ยิน นวดหลังอะไรอีก แมว <laughs> หึ ไม่เจ็บไม่เจ็บอืม แล้วจะให้ทำไงเนี่ยถึงจะรู้จักกันเนี่ยอะ โทรมากวนแบบนี้เนี่ย อะ ได้ยินได้ยินชัดครับ ซื้อซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วเออแล้วอยู่บ้านมีกี่คนเนี่ยอยู่บ้านมีกี่คน อยู่คนเดียว เบอร์โทรเบอร์อะไร จำเบอร์โทรตัวเองได้ไหม เนี่ยศูนย์อะไรเนี่ย ศูนย์เก้าสามเนี่ยนะ เนาะ โอเค ได้ยินได้ยิน เออ มีมีมี มี เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นั่น โอ้มีเยอะเจ้ากี่ตัว สองตัว เอาแล้วเวลาแบบนี้โทรมากวนอ่ะ อะ โทรมากวนตลอดเหรอ โทรมา ห้าครั้ง แล้วโทรไปทางอื่นไหมโทรไปที่อื่นไหมได้โทรไปที่อื่นไหม โทรไปที่ไหน ฮะ ใน TikTok เออเอารู้จัก TikTok อีก ได้ยินชัดเจน <laughs> ได้ยินได้ยิน ใส่ไว้กล่องแล้วใส่กล่องไว้แล้วเดี๋ยวส่งเคอรี่อยู่เนี่ย ส่งเก็บปลายทางใช่ไหมชื่อชื่อจิตรกรใช่ไหม นามสกุลล่ะ ฮะ ดุลทวัฒน์ อืมจิตรกรดุลทวัฒน์ เฮ้ยจะไปส่งวันนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวออกเวรแล้วจะไปส่งเลย เอา แล้วไปส่งก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งแล้วเนี่ยอยู่ตำบลอะไร หึตำบลอะไร อยู่โคราชราชสีมา เออ ได้ได้หมดเลยเอาบ้านเลข เออบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ เชฟโคราชอ่า บ้านเลขที่ได้ยินบ้านเลขที่อะไรนะ ฮะ หนึ่งเจ็ดเอาเมื่อกี้ว่าบ้านเลขที่สิบห้า เออชื่ออะไร จิตรกร ได้ยินแล้วไปเก็บเงินที่ใครไปเก็บเงินที่ใคร ไปเก็บเงินที่ใคร จ่ายยังไงอะ มันต้องจ่ายออนไลน์ดิ เฮ้ย จ่ายก่อน กี่บาทล่ะ ฮะ จะจ่ายกี่บาท เออจ่ายเทเบิ้งอะไรอ่ะ ได้กี่บาทล่ะ ซื้อแล้วร้อยแล้วซื้อหมากเรียบร้อยแล้วมีทั้งกางเกงใน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็หมากตามใจคุณนั่นแหละ นะ โอ้ยสีเขียว หมากดิบหมากดิบสีเขียว หืม <laughs> เอา เอาไม้ด้วยเนาะเอาเอาภูด้วยไหมเอาภูด้วยไหม เอาด้วยภูเอาหมากกับภู เอาเอาปูนขาวด้วยไหม เอาปูนแดง เออ เอายาเส้นด้วยไหมเอายาเส้นเอายาเส้นด้วยไหม เอาด้วยยาเส้นก็เอา อุปกรณ์ครบครัน จะไปส่งที่ที่ไหน เคอรี่เคอรี่ไปส่ง <laughs> เอาเอาโอเคแค่นี้แหละนะ ได้ยินได้ยินเดี๋ยวจะไปส่งให้ โอเคแค่นี้แหละอืมอืมอืม เออให้เบิ้งกันละ นะ เอาได้ยินได้ยินโอเค แค่นี้แหละได้ยินแล้วอืมเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง ฮะ เออเดี๋ยวซื้อหมากไปให้หมากนั่นแหละ เอา ฮะ อืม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  เอาเอาโอเคโอเคแค่นี้แหละ ไม่ต้องโทรมาอีกนะไม่ต้องโทรมากวนอีกนะ เดี๋ยวซื้อไปให้ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องโทรมาอีก เข้าใจไหม ไม่ต้องโทรมาอีกไม่ต้องโทรมาเบอร์นี้นะเดี๋ยวจะมีตำรวจไปหาที่บ้านนะ อ่าโอเค <laughs>